10 อันดับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ตั้งท้องนานที่สุดในโลก ต้อนรับวันแม่กันหน่อยค่ะ คลิปนี้ค่ะปลาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ตั้งท้องนานที่สุดในโลก ว่าเราแม่สัตว์เหล่านี้ค่ะจะตั้งท้องนานเท่าไหร่กันบ้าง แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าการจัดลำดับนี้ค่ะมาจากการหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง และก็นำมาจัดลำดับตามความเข้าใจของปลาเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับบางเว็บ หรือว่ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณากันเองนะคะ อันดับ 10 ค่ะ อัลปาก้า อัลปาก้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในวงเดียวกับอูฐนะคะ จะตั้งท้องนานประมาณ 11-12 เดือน หรือประมาณ 324-366 วันค่ะ และส่วนใหญ่เนี่ยพวกมันมักจะคลอดลูกในฤดูใบไม้ผลิค่ะ อัลปาก้าเนี่ยเป็นสัตว์สังคมแล้วก็ใจดีมากค่ะ ถ้าหากไม่ไปทำให้มันอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันก็จะไม่ทำร้ายมนุษย์เลย อันดับ 9 ค่ะ พยูนแมนาที หรือว่าวัวทะเลนั่นเอง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในน้ำและก็ชอบกินหญ้าทะเลมากค่ะ พวกมันเนี่ยจะอาศัยอยู่ 3 แห่งทั่วโลกด้วยกันนั่นก็คือ อินเดียตะวันตก แอมะซอน และก็แอฟริกา การตั้งครรภ์ของวัวทะเลค่ะจะตั้งท้องนานประมาณ 11-12 เดือน เห็นบางตัวก็ว่าท้องได้ถึง 13 เดือนเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเพื่อไม่ให้อ้วนเกินไปเนี่ย พวกมันก็จะนอนเล่นน้ำทั้งวันเลยค่ะ เพื่อลดน้ำหนักส่วนเกินด้วยแหละ อันดับ 8 ค่ะ ลา ลาเหล่านี้ค่ะจะตั้งท้องนานประมาณ 11-14 เดือนค่ะ หรือราวๆ 365 วันโดยเฉลี่ย และปกติเนี่ยลาตัวเมียจะออกลูกแค่ 1 ตัวเท่านั้นค่ะ แต่ก็มีงานวิจัยบางชิ้นบอกไว้นะคะว่า ถ้าเกิดพวกมันเนี่ยอยากจะมีลูกเพิ่มก็สามารถทำได้ โดยจะเริ่มผสมพันธุ์อีกครั้งหลังคลอดตัวแรกประมาณ 5-13 วันโดยเฉลี่ยค่ะ อันดับ 7 ค่ะ ม้าลาย ม้าลายตัวเมียเนี่ยจะมีความต้องการทางเพศเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็จะมีอาการติดสัดยาวถึง 5-10 วันเลย การตั้งครรภ์ของม้าลายค่ะ จะตั้งครรภ์ยาวประมาณ 361-390 วัน หรือประมาณ 11-13 เดือน แล้วก็จะมีลูกเพียงตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งความพิเศษของลูกม้าลายเนี่ยก็คือจะสามารถลุกวิ่งได้ภายใน 1 ชั่วโมงหลังคลอดได้ด้วย อันดับ 6 อูฐ อูฐเนี่ยมีระยะเวลาในการตั้งท้องนาน 13-15 เดือน หรือประมาณ 360-420 วันโดยเฉลี่ยค่ะ แต่อูฐเนี่ยเป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าผสมพันธุ์ติดยากมาก เพราะว่ามีโอกาสผสมพันธุ์อยู่ที่ 50% ค่ะ และปลาเนี่ยอยากจะเสริมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยยังมีความเชื่อผิดๆว่าโหนกบนอูฐเนี่ยเอาไว้กักเก็บน้ำใช่ไหมคะ แต่ในความจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ มันเอาไว้กักเก็บไขมันค่ะ นอกจากนี้ค่ะไขมันตรงนี้ไม่ได้ถูกหุ้มด้วยไขมันที่เป็นฉนวน ดังนั้นค่ะมันจึงสามารถรักษาความเย็นในร่างกายได้แม้อยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนจัดอย่างทะเลทรายนั่นเอง อันดับ 5 ค่ะ ยีราฟ ยีราฟเนี่ยจะผสมพันธุ์กันได้ทุกช่วงเวลาของปีค่ะ ไม่เหมือนสัตว์อื่นๆที่ต้องมีฤดูผสมพันธุ์นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วค่ะมันจะพร้อมผสมพันธุ์กันในฤดูฝน เพื่อให้ลูกคลอดออกมาในช่วงที่อากาศแห้งค่ะ ยีราฟเนี่ยจะตั้งท้องเป็นระยะเวลาประมาณ 14-15 เดือน หรือ 453-464 วัน ยีราฟเนี่ยมักให้กำเนิดลูกครั้งละตัวเท่านั้น อันดับ 4 ค่ะ วาฬหัวทุย วาฬตัวเมียเนี่ยจะถึงวัยผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุครบ 9 ปีค่ะ หลังจากนี้ค่ะการเจริญเติบโตก็จะเริ่มช้าลง วาฬหัวทุยเนี่ยจะผลิตลูกวาฬประมาณทุกๆ 5-7 ปี และก็ใช้เวลาตั้งท้องเนี่ยประมาณ 14-16 เดือน หลังคลอดลูกวาฬจะสามารถกินอาหารทั่วไปได้ก่อนอายุ 1 ขวบเลยค่ะ แต่ยังไงพวกมันก็ต้องกินนมแม่ต่อไปอีกหลายปีอยู่ดี อันดับ 3 แรด แรดตัวเมียเนี่ยจะพร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุครบ 4-5 ปีค่ะ แต่จะยังไม่มีลูกจนกระทั่งมันอายุครบ 6-7 ปีค่ะ ส่วนตัวผู้เนี่ยจะพร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุ 10-12 ปีค่ะ แรดเนี่ยตั้งท้องยาวนาน 15-16 เดือน หรือประมาณ 419-478 วัน เป็นสัตว์บกที่ตั้งท้องนานรองจากช้าง ลูกแรดเนี่ยจะเริ่มหย่านมได้ก็เมื่ออายุ 2 เดือนโดยประมาณค่ะ อันดับ 2 ค่ะ สิงโตทะเลออสเตรเลีย หากเรานับการตั้งครรภ์ของสิงโตทะเลแคลิฟอร์เนียเนี่ยซึ่งจะตั้งครรภ์นาน 350 วัน โดยสิงโตทะเลออสเตรเลียค่ะจะตั้งท้องนาน 17.6 เดือน แล้วก็ตัวเมียเนี่ยจะผสมพันธุ์อีกครั้งภายใน 7-10 วันหลังคลอด และมาถึงอันดับ 1 นั่นก็คือ ช้างค่ะ ช้างถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดังนั้นค่ะจึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่พวกมันเนี่ยจะมีระยะการตั้งครรภ์ที่ยาวนานที่สุด โดยปกติแล้วค่ะช้างแอฟริกาเนี่ยจะตั้งท้องโดยเฉลี่ย 22 เดือน แล้วก็ในขณะที่ช้างเอเชียเนี่ยจะมีอายุครรภ์ประมาณ 18-22 เดือนตามลำดับค่ะ แล้วก็จะตั้งท้องได้เพียงตัวเดียวต่อ 1 ครรภ์เท่านั้น ทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ปลาหามาให้คุณผู้ชมเนื่องในวันพิเศษในวันแม่แบบนี้นะคะ ดังนั้นค่ะถ้าไม่อยากพลาดว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรน่าสนใจแค่ไหน ก็อย่าลืมติดตามรายการ Keep the World ต่อไปด้วยนะคะ